ทุกคนเรามาแจกเฟซคนนี้กันนะครับทุกคนวันนี้เรามาแจกเฟซคนนี้กัน ที่วางไว้อยู่เนี่ยช่องนี้เลย อย่าไปลืมแอดกันด้วยนะ อะไรวะ โอเค ไปที่ เดี๋ยวเราจะโชว์เลยนะทุกคน
ผมจะไม่มีวันยิงคนบริสุทธิ์เด็ดขาด ยกเลิกภารกิจบินวนกลับฐาน
ข้าวเหนียว ที่ไหน นี่นะครับทุกคน คนนี้เลย ชื่อนี้เลยนะครับทุกคน เสียงอะไรวะใครทักแชทมา
สั่งให้จับเขาไม่ใช่ทิ้ง
แบบนี้นะครับ
นายจบแน่งานนี้ เจอกันในนรก
นี่นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนนี่คือเฟซ นี่คือเฟซของเขานะครับทุกคน นี่ครับตามชื่อนี้เลยไม่เชื่อหรอไม่เชื่อก็ลองโทรไปดิเสียงโคตรดีเลย เสียงดีแน่นอนทุกคน โอเคแค่นี้ก็ไม่มีวิทยเวลาอะไร